ตอนนี้กำลังถามค่าตัวเข้าชมนครวัดนครธมค่ะทุกคนกำลังถามราคาว่าราคาเท่าไหร่เ <c oughs> ข้ายัางไง <c oughs> อันนี้โซลีกันแล้วค่ะกำลกังโซลีกันมีตัวรอดทางสงครามสบายตึกเมื่อตังโควต์มวยพาทไวอาร์ตีเมืองบาตังเออเข้งมาเยอะเป็นยังไงหนึ่งต้องเล่นยังเต่ต็งเซ บกเกเย์ยพร่มาตลอบนบังลีอนคลูดช่วยนั่งเออบเต้นเลาบ่เต้นเลาบเสายเสียงถามราคาเข้ากับเจ้าหน้าที่ค่ะตรงนี้เป็นถนนถนนสายที่จะไปชมปราสาทเข้าไปมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนแถวเนี้ยตกลงยังไงว่าจะเอาอทีหนึงนทีแบบไหนบ้างเอาอนี้ จ็ดวันนี้ไปได้ทั่วเวันไปไปได้ทั่วเริ่มแต่มาบ้าน, 7, านไปไม่ได้บอวบานที่เราไป่อวานเราไปมาแล้วเราประาทแถวนี้ไล่ประสานี้ไปได้หมดเขามันมัมีกี่ประสาทเลยเนี่ยแต่ก็เมีนประมาณประสาทโอ้โหเราเยนะเอาเมนจอยมาับตังอแต่ยิงระตันเต็ดติงบดเตมบตอมือเออยุ่ต้องวงตัววงทอเลือกใบหลโจเยี่ยม

អឺអនគីឌីឌីឆ្លែលហើយឯងមកពីចៅខ្ញុំទៅបាយសិនទៅពេលមឺងកូវិតវាព្រឹកម៉ោះកូវិតបាយនតប្រមក្នុងបាយហើយបាយបាយសិនទៅចាំដល់ថ្ងៃឡើងមកមើលតទៀតបងនេះចូលតែនេះម៉ោះមើលតែទីក្តីមកហើយសានសិតបាក់ខែងនេះទីនេះនេះបាក់ខែងនេះបាក់ខែងបាក់ខែងនេះថ្ងៃដែរថ្ងៃទី2ណា ហើយទីហើយតើមកថ្ងៃទី3ហើយទី3បងដល់នេះវិញគេស្រីនេះទៅស្រីវិញគេស្រីវិញបាទនេះគេនេះខ្ញុំក៏បាននេះគេស្រីគេស្រីទៅលឿនខ្ញុំគិតដល់ថ្ងៃគេអត់ទិញ3ថ្ងៃទៅខ្ញុំចំណិញចំណិញមួយថ្ងៃ3ថ្ងៃចំណិញមួយថ្ងៃ3ថ្ងៃទៅជប់ពួកយើងទិញ2ថ្ងៃអស់62រៀលអញ្ចឹងគេប្រីមួយថ្ងៃអញ្ចឹង3ថ្ងៃវាអស់ដល់62ទេ

សិនសេតអូសាន់ឡៃសាន់សេតសេតើអេសាន់រ៉ៃអស់ប្រហែល១00សេតអេសាន់រ៉ៃអូសេតអេសាន់រ៉ៃបាទនេះបាទវាគឺនៅនេះគេគិតស្មើតែទីនេះគេគិតស្មើដល់ពេលខ្ញុំមករោគេទីនេះសពាត់បាទវាម្បានគឺ100គេគិតសាន់រ៉ៃអង្គពួតទេផ្លេយើយុនេះសាន់រ៉ៃគត់ឈឿនតែព្រមថែមបាទព្រមយេសទីងដុល្លារគេគិតសេអានមទីក្ដីទីងដុល្លារគេគិតតេងហ៎បងបាទដុល្លារ ตาแก่ยึดมงไงป้สูอันชื่อในชื่อนี่พ้อนไม้นมีเงินเรียนไหม้เงินดอลมีไหมมัเตใส่ลดลักลักสอีกดมันเตอันชื่อนีาซาเบมีเด้รดีเเยวงเรียไปทางนู้ดไปได้ชวยทางทางด้วยกัน่ไห้แมพช่วยทางด้วยกันแต่มันสวยเดี๋ยววันไหนจะไปเรียกคันนี่ปพ้นมีอันเดียวตาซ้อม อันเมบอนแปลนี่วันนี้มาไงเอยตองราไปไงทิงอบาเบาเก่ยอาทิตย์หนึ่งเทมอทาทิายทมายทมาเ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 ทมตยทอนเทมเทมาไทม่เทมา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 เทาเทมาเทมาเทมเทมาเทมตเมาเทมาเทมาเมาเทมาเมาเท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 มไเทมาไทมาเทมานไมนเทมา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 เมาเทมเทมานทมาเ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 าเมเทมานมาเมเมาเทมาเทมาเทาเทเมา่มาเมเทมมาเมเทนามา วันเดย์แต่ันท2 7วัน่คดคทอ7วันดีกว่าเนอะเวันี่ว่าเพราะว่ามันเราไปตอนไหนก็ได้เจ็ดวันเตอซิมเรียบคองควันทมวันสาสดอลลาร์สวันหกดอลลาร์บองเวันเจดอลลาร์ทังหน่ง ไปซื้อทางโน้นไม่ไม่ได้ซื้อตรงนี้เหรอเขากักตัวไงโอ้เขาสำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่มีตัวเออไม่มีตัวเขาก็ตรวจถ้าไม่มีแล้วเขาไม่ให้ไปโอเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปซื้อตัวที่โน้นต่นต้องกลับไปซื้อตัวใหม่ค่ะตรงนี้เขากักดูตัวว่าคนมีตัวหรือไม่มีตัวที่ผ่านผ่านตรงนี้ เขาก็จะกลับไว้แล้วก็บอกให้กลับไปซื้อบางบางคนไม่รู้เนราะว่าต้องซื้อตัวก่อนเขาไม่มีขายอยู่ข้างหน้าเหอ๋อเขามีเขามีที่ซื้อของเขาทุกคนไม่ได้ไปซื้อที่ปราสาทเลยเราต้องกลับไปซื้อที่อยู่ในเมื่อวานที่เราไปซื้อมันอยู่หน้าเด้มันอยู่ด้านหน้าทางเข้านะใช่แล้วก็มาด้านหน้าเหมือนกันแล้วก็หาย พอนิ่มก็ไกลักบมพี่นึกว่าต้องไป oh. ซื้อที่ข้างปราสาทงั้นเรา,าก,ก็กลับไปอีกอโอเคค่ะเราต้องกลับไป,ไปซื้อตัว๋วใหม่มาถึงแล้วค่ะเราจะมาซื้อตัว๋วจะมาซื้อตัว๋วยังคิดอยู่ว่าจะเอาตั๋วสามวันหรือเจ็ดวันดีเจ็ดวันก็จะประมาณสองพันห้าสามวันก็สองพันสองประมาณนั้นค่ะเราดูก่อนว่ามันที่เที่ยวมันสี่ร้อย ก็ไม่จริงๆมันต่างกันไม่กี่ร้อยนะแต่ประมาณที่ร้อยสามร้อยเออสามร้อยสามร้อยกว่าก็สี่ร้อยแต่แต่พี่ห่วงที่ว่าเราจะเที่ยวไหวไหมในในสามวันเนี่ยง่ายง่ายครุปวัอ๋อเอาเจ็ดวันก็ได้มั้งสามสามวันทันไหมเอาสามวันทันไหมเดินนัดไปง่ายสามวันเดนนี่ครุครุเลยเราเราเดินเที่ยวค่ะทันไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามวันไดรีบมามาเติมแม่นัดสามวัน ทานไหมทานค่ะคุณถ้าพักถ้าเบื่อยก็พักก่อนคุณเที่ยววันอาทิตย์เอ่อหนึ่งอาทิตย์เลยได้เลยได้เที่ยวด้อายุการมันอาทิตย์หนึ่งตรงนี้ค่ะเราจะไปซื้อตั๋วไปเที่ยวนครวัดนครธมแล้วก็ปราสาทรอบรอบปราสาทจะมีตั๋วหนึ่งวันสามวันเจ็ดวัน ราคาก็จะแตกต่างกันไปถ้าเกิดเจ็ดวันก็จะตัวก็จะมีอายุประมาณเดือนหนึ่งเราสามารถเที่ยววันไหนก็ได้เป็นเจ็ดวันลองลองถามเขาดูว่าเราสามวันนี้เราเที่ยวได้ทั่วไหมมันมันเหมือนไกลกันไหมแต่พี่กลัวมันไกลกันเนาะแต่ประทัดนึ่งก็อข้าวยังมากั่วโมงครึ่งแต่ไม่ชึ่งกับถ้าเกิดเดินนะมันมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะหนึ่งแดดเนาจะเดินไหวไหม นี่แหละมันตรงนี้แหละก็จะมีหนึ่งวันสามวันเจ็ดวันแล้วแล้วแต่ว่าเราจะเข้าวันไหนเราเหนื่อยเราก็พักตอนแรกเราว่าจะเอาสักสามวันกลักกวกลัวเที่ยวแบบแกลัวเที่ยวแบบรีบอะ่ะทุกคนกลัวเที่ยวรีบแล้วก็เลยเอาเจ็ดวันเลยก็เที่ยวแบบสบายๆอันนี้คือช่องขายตั๋วค่ะนี่ช่องขายตัว๋วขายตั๋วเข้านครมานครทม,ทมว้างมากเลยมีเป็น ท่าไรในยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบช่องนีห้าสิบช่องก็จะมีที่ไม่รวมกับตัวตัวตรงนี้นะคะที่ไม่รวมกับตัวตรงนี้ก็จะมีพนมกุเรแล้วก็ก๊อกเกงก๊อกเกงที่เราไปมาแล้วเมื่อวานนี้ราคาตั๋วประมาณ500ค่ะก๊อกเกงแล้วก็พนมกุเลนี่คือเราจะแยกจ่ายจากตั๋วรวมตรงนี้ค่ะจะไม่ได้เที่ยวด้วยกันเพราะว่ามันจะอยู่ห่างออกไปอีกถ้าเกิดไปที่น่นก็จะเป็นซื้อตั๋วแยกต่างหาก ถ้าเกิดเป็นที่นี่ก็จะซื้อตั๋วรวมไปเลยเจวันเจดสิบเหรียญแต่ถ้าเกิดเป็น3วัน62เหรียญก็ห่างกันนิดหน่อยเราก็เลยเอา7จวันไปเลยค่ะเพื่อจะได้ไม่ต้องเที่ยวแบบรีบๆยิ้มได้ไหมได้ได้ถ้าเกิดเราเข้าวันนี้เราก็เสียเปรียบเพราะว่าไปแล้วมันมันจะบม่เหมือแล้วตกลงเราต้องเข้าพรุ่งนี้ถึงถึงจะไม่เสียเปรียบไม่รู้จ่กคนนะ วัวไปเที่ยวเหรอเออนั่นแหละจะได้เที่ยวด้วยกันเราก็ไปตามแผนพี่นี่ไงนี่ค่ะเขามีแผนที่ด้วยอ้าวยี่สิว่ามี20กว่าที่20่สิบเทู่ไรนิ้ว่เงินประมาณเท่าไรโมงประสาทประมาณเท่าไมโมงประสาทสองร้อยสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าจริงเหรอสองร้อยกว่า คงเขาคงนับประสาทเล็กประสาทน้อยด้วยไหมเออเราก็ไปประสาทหลักๆอ่ะประสาทใหญ่ๆอ่ะสองร้อยกว่าโอ้ยเขาบอกมีสองร้อยกว่าประสาททุกคนเราจะไปหมดไหมไปเพหมอคนน้เล็กกน้อยไปทีละเล็กมาเราคือเราจะเลือกไปที่สําคัญสาคัญจุดใหญ่ๆญใหญ่จุดใหญ่ๆสองร้อยกว่านี่เขาคงนับประสาทเล็กประสาทน้อยด้วยนะเหมือนเหมือนที่เราไปอ่ะ นั่นแหละเหมือนเราไปนั่นทัสใช่มันเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นนะเนาะแต่เราไปเราเราจะเลือกไปใหญ่ๆถ่ายรูปติดบัตรให้ด้วยอ๋อนี่ไงใช่จริงๆด้วยถ่ายรูปติดบัตรอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครอบครัวต้องู้สุดยัดบัตรนะ้ปรไนกาโซเกย์โรอะไรอเงี้ยใช่ครอบนรัวต้อต้องตัวทำมันก็ใช่ถ่ายเดินดูสัตว์่รูปนื้อัตวเผื่อมันหายอ๋อเผื่อหายด้วยเนี่ยทำย่างดีเลยค่ะ ซีลให้ด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยถ่ายคือด้วยเลยเดาดูยัยโอเคเสร็จแล้วโอเคขอบคุณนี่ค่ะเขาทำเคลือบให้เราอย่างดีเลยเขาเคลือบไม่ให้เปื้อนไม่ให้เปื้อนไม่ให้มันขาดได้แล้วค่ะเจ็ดวันสองร้อยกว่าประสาทไหวไหมทุกคนนี่ต้องถามถามคนขับสองร้อยสองร้อยกว่า องร้อยกว่า,วาปราสาทมีเล็กมีใหญ่ <c oughs> พรุ่งนี้เราถึงจะเริ่มต้นเที่ยวค่ะเพราะว่าเที่ยววันนี้ไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้บ่ายแล้วเราก็จะเที่ยวในเมืองก่อนตอนนี้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มเที่ยวปราสาทค่ะนี้เจ็ดสิบสองเหรียญสองพันห้าทุกคนตามนี้เลยเราเรามาเต็มที่แล้วเราก็ต้องใส่เต็มที่คอมเมนต์อบอกว่าแปลว่า กรุบตีกอนไหลกรุบตีกอนไหล่ใกรุบทุกที่ทุกที่อ๋อกรุบทีกอนไหลใกล้เคียงกันเหมือนกันนะไปไปกรุบตีกอนไหล่จะไงเดินถ่ายเล่นกรุบตีกอนไหล่เนี่ยไปกรุบตีกอนไหลใกล้เคียงเหมือนกันนะของเราก็ทุกที่อันนี้ก็กรุบตีกอนไหลนี่คือไปทุกที่ได้ภาษาเขมรด้วยค่ะอ่าทุกที่ทุกที่ใช่ไปทุกที่ภาษาเขมรกรุบที่กอนไล่แกไปทุกที่ โอเคก็มาหาของกินกันตอนบ่ายค่ะทุกคนปะ่ะมันเป็นตลาดเหมือนตลาดนัดเพราะว่าจะมีเสื้อผ้าขายอาหารขายน้องเขาก็พามาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แหละมันพาไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนี่เนี่ยเหมือนไข่เป็ดค่ะแล้วจะมีลูกอยู่ข้างในบ่งเบื้องนะั้นอย่างนั้นแลอันนี้เหมือนกับเหมือนกับอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยสุธีสังวะสังวะสังวะ,ะคืออะไร ข้าวเขากินกับนุ่มกินไงมันมันเป็นอันนี้มันมันมันเป็นเหมือนเหมือนลูกชิ้นไงเหมือนลูกชิ้นอ๋อเจ้อันนี้น่ะเขาเรียกขนมยังขนมเบื้องไหมใช่เขาเรียกเขาแป้งทำแล้วเขาเรียกขนมเบื้องนะเบื้องนี่อันนี้เหมือนกับอันนี้เหมือนขนมอะไรเนี่ยเนมเหมือนกอบเปี๊ยสดนะเนมนมอ๋อเหมือนปอเปี๊ยสดอันนี้ขนมครกขนมครกไหมอันนี้ขนมครกตัววเรียกอะไร นคมครกเรียกเหมือนกันเลยลขนมครกขนมครกนีก่ขนมครกนี่เขาเรียกแหนมแหนมอ๋อแหนมอันนี้ขนมครก,ออนนครกไอ้นี่แล้วก,ก็จะเอาครอบกันเป็นคู่อ๋อนี่ไงตลาดตลาดตอนเย็นค่ะน,คน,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 นี่นนนนตลาดตอนเย็นนี่้อนหนึ่งก่อนกินร้อนร้อนี่ค่ะตลาดตอนเย็นพ่อค้าคแม่ค้ากำลังมาตั้งตั้งแผงขายนน้นยาวไปถึงโน่นเลย สามแถวโอ้แถวแถวโน้นด้วยโอ้แถวแถวโน้นด้วยสามแถวยาวเลยค่ะตอนเย็นเขาเรียกว่าตลาดเย็นสามเส้นเขาเรียกตลาดอะไรอ่ะเเารียกตลาดเย็นตลาดเย็นโกซุงยูเขาเรียกโกซุงยูโกโกซุงยูเราตามนั้นและค่ะตลาดเย็นหรือโกซุงยูโอเคน้องๆเขาอยากกินตรงนี้อะไรสั่งได้เลย่จะกินอะไรอันนี้คืออะไรักค่ะ บาก้าโค้งเย็นไรยัวเอเจิ้นซี่โอ้เพิ่มพลังโอเคน้ำชื่มฮะยมันชื่มภาษาไทยอะไรเปล่าอะไรน้ำชื่มน้ำเชื่อมเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เหมือนเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะอ๋อเครื่องเครื่องดื่มชูวยกำลังใช่เครื่องดื่มชูกำลังไปง่วงด้วยเออใช่ไหมอ๋อสั่งกินอะไรฉันเนี่ยฉันสั่งอันนี้และนี่อันนี้ฮะ กินได้ไหมได้่เป็นผักเออพี่ก็จะกินตรงนี้ดูในนี้ก็ได้ให้อันนี้ลูกไก่ลูกไก่โอเคลูกไก่ไม่ต้มเมื่อน่ะแต่อะไรอ๋อไก่เป็นตัวไก่เป็นตัวน้องเขาจะกินได้ไหมไม่ไม่เคยกินฉันก็ชอบชอบเยอะๆนี่น้องกำลังเรียนภาษาไทยกำลังหัดพูดภาษาไทยโอเคอัน ฉันกำลังมาฝึกพูดภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะเรียกเลยภาษาแม่แนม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 ไทยก็แนมแนมแนมลูกไทยแนมไหนไปหาตาไก่มันเหมือนมันเหมือนปอเปี๊ยะคล้ายๆปอเปี๊ยะใช่แต่ข้างในมันมีเนื้อนั้นเนื้อไก่บางทีก็ใส่เนื้อ กกกยเเี็หมือนนัแล้วแต่ก็ชอบอ๋อปอเปี๊ยะก็เหมือนกันกินให้พี่ดูหน่อยน้ำน้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้้มนำปลาจิ้มไอ้นี้ใช่ไหมน้ำปลาบ้านน้ำน้ำน้ำปลาหวานเต็คไทร์เอมน้ำปลาหวานเต็คไทร์เอมน้ำปลาหวานจ้ัน้ำนี้น้ำจิ้มอ๋อนี่คือน้ำจิ้มมากินน้ำจิ้มน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มหวานเอากินเลยเคาะเลยสุธีเคาะเลย ลให้พี่ดูหน่อยที่ว่ามันเป็นยังไงคุณเจ๊งไว้มันใหญ่เหลือเกินแมันใหญ่เหลือเกินโหไม่ใช่พอดีพอดีพอดีพอกินอยู่โอ้พอกินเขาบอกว่าหั่นไอ้จ้างเขาหมุนมงคุยไหนฎใส่น้ำจิ้มด้วยเหรอ้มหกนใส่ใส่แล้วกับับอันนี้เราก็กินผักใช่ไหมเล้ว น้ำแบนบรีกเอ้ยน้ำแบนบรคมะนาวด้วยค่ทอใส่พริแคมพไทยแคมพกไทยไี่ไพริกพริกไทยด้วยากินกันแบบแก้วพริกไทยก็บีบมะนาวใส่บีบมะนาวใส่มะนาวด้วยกระโดดเากินยังไงพี่ขี้กระันอันแหนมเดี๋ยวพี่ดูน้องกินก่อน พี่นกดูน้องๆกินกันว่ากินยังไงพริพกผัดเออพริกเขาใส่ด้วยปรุงใส่แสดงว่ากินเผ็ดนี่อันนี้ช,ง,ชงวะชงวะ <c oughs> ชงวะเปิดให้ดูหน่อยสิ <c oughs> ชงวะมันเป็นยังไงเปิดให้ดูหน่อยสิไม่ส <c oughs> วยมือดิ๊กเฮ้นะตักเลี้ยงได้นในล้วนอะเหมือนลูกเหมือนลูกชิ้นไงแต่เขาห่อ,อเป็นเอาขนาด้นหอเอาใบจอกนี่แหนมไหมเป็นแหนมไหม เน่น้ำหนึบเน่แหนมทีนี้เขาคือกินกับอันนี้แล้วกขาผักอ๋อกินกัะเพาะอันนี้ก็กินกับอันนี้อ๋อใค่เป็นตัวล้างล้างมือล้างมือก่อนล้างมือก่อนนี่อ๋อกินก็เานี้เราดูว่าคนที่นี่เขากินยังไงอ๋อกินเหมือนเรากินแหนมทุกคนเออใช่ก็มีขนมจีนมีแหนมมีผักแล้วก็มีน้ำจิ้มอ๋อคนเลี้ยงอ่ะง่วงเลยนะง่วงเลยนะดูหน้าตาง่วงแล้ว อากินกินงงผ่าเ็ษปากเลยใว่าอะไรทิชชู่ทิชชู่คนไทยจะเรียกทิชชู่ใช่ทิชชู่ผ่าเ็ษปากก็ได้ผาเ็ษปากเดปากินแต่ในเครื่ครั่งกันเบีอร์กันนั่งอร่อยกินปลาเราให้อัดโยโจงตุ๊กตึกอานเดรนี่ยังเยลือบานลูกเป็ดลูกเป็ดอยู่ในไข่จะพี่กันอะไรพี่ข่าน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่นเดี๋ยวพี่ดูพวกตัวเองกินก่อนเออนี่แบบวิสบาร์อ๋ออย่างนี้เลยกินอย่างนี้ใช่ไหมเทลอึกวะโอ้ดีอันนี้ทำจากอะไรแต่เนื้อปลาฮะคือวิตามินอะไรเนี่อันนี้อปลาเนื้อปลาเนื้อปลาอ๋อเนื้อปลาเหมือนปลาส้มเหมือนเหมือนปลาส้มเลยปลาส้มเขาทำแบบมัรดูแล้วการกินเหมือนแหนมเมืองเลยค่ะ ไม่ยากสำหรกินก็น้ำจิ้มบีนอะไรก็ผัเนมก็เนผักัยางอีกมนไปปูม่ไชะพูนี่ใบผังอันนี้กอแคดพริกพริกไม่คือหอยอันคือหกตัหนถ้าหรอถ้าเราีแฮดนกพริกไหพริกพริกเรียกอะไรมาตีมาตีกินเหมือนแหนม เผ็ดเผ็ดพิกก่นาะกอันนี้พกลาเขาคนไทยเผ็ดเผ็ดนี่คือเผ็ดชันกลูกลัวเผ็ดกลัวเหมือนกันเลยนี่ก็กลัวัวมันเผ็ดกลัวมันเผ็ดเอาด้นสตรีมเข้เนียวแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็น้ำจิ้มแต่ในนี้เราก็กินค่ะหยอะไรล่ะ Nam mưu lần này nắng lần này nắng lần này nắng là này nắng lần Việt Nam Nó này nắng lần này nắng lần này Chú ơi này nắng lần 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 này nắng นี paid, ่วนแบลบริอือรยกแรงมีปสมมีัแรงันแรงวันเยอะอือีแบบเเยอะๆนี่ละเสบแไม่รู้ไปรวมอะไรมาอร่อยไหมยังไม่ได้กินเลยกลอยักินแล้วคำนึง เช่นนั้นพูดาาีเร่้างเลยอาหารตามเฉลิมตามเทือกอาหารตามเฉลอาหารตามเทลอกอาหารตามขางอาหารตามทางอาารตามทางแม่คะตามเฉลิมอาหารข้างถนเราทางถนได้เราเามี่ยงราตัวห่ตลอามยาตัวแล้วก็มีไข่นี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะลองกินอันนี้ เราจะลองกินในนี้ว่ามันเป็นยังไงจิ้มเลยใช่ไหมนี่ใช่ไหมอ่าเราก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยกัดเลยรูนี้เจ๊ที่ข้างในก็จะมีขนมจีนแล้วก็มีเหมือนมีถั่วมีถั่วมจ้าโคติสวโคตรสวโคตรสุดแล้วก็ผัด ăn rồi mới đi đi ăn cây dừa ngày văn ăn cũng được. đi ăn không nhá

แซ่บแซ่บอร่อยมากอร่อยมากสมัยก่อนคนคนสมัยก่อนเขาชอบกินไหมเจ้าเคยกากเกล็ดใยไดงหรือผัดเส่บอร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมากรสชาติมันเป็นยังไงด้วยเกล็ดใบรสชาติก็ อาบอกไม่ถูกรสชาติอร่อยอร่อยน่ากินไหนพี่โดนอยู่าินี่ลองดูไม่เอาไม่กล้ากินลองดูไม่เอาไม่อ่านอัแกะมันมีขนอยู่เนี้ยเนี่ยมันเป็นเป็นตัวแล้วมันเป็นตัวน้อยๆอยู่ข้างในค่ะทุกคนน้องเขาก็จะเชียร์ให้เรากินเอาตรงๆเราไม่กล้ากินโอเคไม่กล้ากิน ห้ามห้ามสมัยก่อนก็กินนะเป็นเด็ก่ะแล้วมันไม่ได้กินนานไงก็เลยไม่นั่นถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดมันไม่เป็นตัวเนี่ยโอเคอยู่นะถ้าเกิดมีแต่ไข่อุยใหญ่ใหญ่อันนี้มันมีตัวแล้วมีขนด้วยก็เลยไม่ไม่ไม่กล้ากินนะอร่อยเหลือเกินอร่อยเหลือเกินน้ำตาลคุณครูน่าจะภูมิใจนะเนี่ยนักเรียนพุดได้เยอะเยอะเนาะภาษาไทยเนาะ นักเรียนพูดเก่งออนักเรียนพูดเก่งยิ่งอะไรนะสุกมากเลยยิ่งเก่งเลวสุกมากเลยอ๋อมันโดนพริกใช่ไหมใช่ข้าวไก่เป็นตัวกันลูกไก่เม็เลยอ๋อนั่นนั่นนั่นไม่ใช่ลูกไก่ลูกเป็ดเออเป็ดลูกเป็ดอลยลูกเป็ดลูกเป็ดลูกเป็ดมีขนด้วยพ่อแม่พี่น้องมีขนมีตัวมีตัวเป็นตัวแล้วกระเทียมดองกระเทียมดองลงปะลงไปเอาลงไปก็ กีนตักกินเลยมีขนมีขาโอ้โห,โอ,โหอร่อยออช่งานง่งช่ญงานมากามเนี่ยคะ่ะตรงที่เราซื้อตัวเราซื้อเสร็จแล้วเราก็ไปกินอาหารที่ตลาดถนนคนเดินจะอยู่ตรงนี้แล้วน้องเขาก็อยากจะซื้อางเก่งให้ลูกชายชเป็นทุเรียนมาจากไหนสัมลดสัมลดจังหวัด,ดบัดตาบอโอมาจากพัทบองโอ้กิโลเท่าไหรนะ่เนี่ย ปีเมินปีปวดปีเมินปีปวดปีเมินปีป,ลปวลยเจ้าหนึอ,อ,องเจ้าหนึ่งยี่สิบยี่สิบแพงเหรอมันแพงแพงกว่าบ้านเราอ่ะสองร้อยเออเห้าสิบอยู่ตลาดนี้นเออสั้นวนี่คือตลาดตอนแรงตลาดตอนตลาดเย็นค่ะแต่เรามานี่มันยังไม่เย็นเท่าไหร่เรากินข้าวนู่นค่ะข้างในเรากินข้าวอยู่ข้างในรถก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็จะเป็นถนนคนเดินนี่ละมัง้งเอาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเดินไปไหนกันอยู่ตรงไหนเนาะไปซื้อเกงให้ลูกชายร้านก็พึ่งจะเปิดค่ะร้านพึ่งจะเอาของมาลงโอ้นู่นไงอยู่ทางนน้นนี่ค่ะเสื้อผ้า,า,าตลาดเย็นค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าขายของใช้โซนนู้นจะเป็นโซนอาหารไกลออกไปน่นที่เราไปกินมาเมื่อกี้ค่ะซื้ออะไรรองเท้าเหรอรองเท้าเหรอต้องจะซื้อรองเท้ามั้งเนี่ยเยอะเลยรองเท้าเขตามาโกยกระโดดจังเต้เยอะมาก ตรงนี้ก็จะมีขายส้มโอฝรั่งเงาะโอ้ยตรงนี้แมลงค่ะมะเรง็งมะเรง็งอันนี้หอยหอยหนึ่งโอ้ยแมลงมีทุกอย่างเลยโอ้มีจิงรีจิีบปมจิงรีมีจิีบปมโอ้มีเขียดจิงจรีอ๋อจิงรีเนี่ยค่ะมีแมงดา

หนึ่งกิโลหนึ่งเรียนเท่ากับเท่าไหนึ่งรอยหนึ่งหนึ่งรอยบาทมาจากจังหวัดบัตตํำบองํำบองขายเป็นลูกลูกลูกเท่าไหร่มโอใช่ที่นี่เรียกอะไรซมเอ่อกล้วยคลองกล้วยคลองแปดสิบพันแปดสิบพันแปถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาเขมรว่าอะไรแปดสิบพันเรียนตราไบเป็นเรียน์โอ้ปรเป็นเรียนจำไม่ได้ จำไม่ได้เรียกอะไรเนี่ยนอนอขนนอไทยเรียกขนุนขนุนเด้ยใกล้เคียงไหมตเอนกันเออใกล้เคียงไหมอันนี้ขนออันนี้ขนอไทยเรียกขนุนนอใช่ใกล้เคียงกันนะแต่พะเบียนจะพูดไวไงขนขนอแต่ไทยเรียกขนุนอันนี้ก็มแรงเหมือนกันค่ะเรลงมเรลง มาเร่งอันนี้อันนี้ยังไม่วางของโอเคหมดแล้ว